ฟังด่วนๆเลยครับคุณผู้ชมครับมาอัปเดตแล้วก็ติดตามสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเราล่าสุดกันครับที่นาวิกตีวงล้อมทัพเรือขึงตายเขมรส่ง BHQ เข้ามาประชิดถึงตราดตรงข้ามบ้านชำรากของไทยเราแต่ว่างานนี้เจอตอซะแล้วนะครับเพราะว่าหน่วยนาวิกนั้นไม่ได้เกรงกลัว BHQ ของเขมรเลยพร้อมกับอัปเดตเรื่องราวล่าสุดครับเกี่ยวกับเวียดนามตัดตอนฮุนเซนทันทีครับปิดตายทางทะเลเรียกว่าเขมรไม่กล้าหือแล้วก็ไม่กล้าอึกกับเวียดนามทันทีคือผลประโยชน์เนี่ยมันซับซ้อนมากนะครับแล้วการที่เวียดนามทำแบบนี้มันก็ส่อชัดเลยครับว่าเกรงเวียดนามมากกว่าไทยพร้อมกับมาอัปเดตอีกเรื่องราวหนึ่งครับเกี่ยวกับความคืบหน้าในการปักหมุดบริเวณบ้านหนองจันและบ้านหนองยาแก้วโดยเรามาเข้าเรื่องกันเลยครับคุณผู้ชมครับมาเริ่มจากอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดกันก่อนนะครับที่เหลือจะเชื่อเหลือเกินว่าฮุนเซนนั้นกล้าที่จะมาแหย่มแถวโซนจังหวัดตราดแถวบ้านชำรากของไทยเราครับเพราะล่าสุดแหล่งข่าวด้านความมั่นคงนั้นได้มีการแฉข้อมูลเขมรขนรบพิเศษเข้ามาประชิดชายแดนบริเวณจังหวัดตราดซึ่งเรื่องนี้เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากแต่ก็ยังมีอีกหนึ่งรายงานครับที่ทัพเรือของเราเนี่ยมีการเตรียมพร้อมเยอะมากกับเรือหลวงจักรีนฤเบศรโดยจะมีการดัดแปลงครับจากเรือบรรทุกเครื่องบินบรรทุกฮอเนี่ยกลายเป็นบรรทุกโดรน UAV แทนพร้อมกับติดตั้งระบบแอนตี้โดรนเพื่อที่จะป้องกันชายแดนทางทะเลรับศึกเขมรครับแล้วก็บอกว่าเป็นปีแห่งความพร้อมรบโดยแท้จริงของกองทัพเรือเตรียมพร้อมที่จะใช้แผนจักรพงศ์ภูวนาถเช่นเดียวกันด้วยอันนี้เป็นในส่วนของกองทัพเรือนะครับที่มีความพร้อมสูงสุดน่าจะพร้อมกว่าทุกเหล่าทัพเลยนะครับอย่างทัพบกเนี่ยก็มีความพร้อมแต่ว่าทัพเรือเนี่ยเหมือนจะมีความพร้อมมากกว่าพร้อมตั้งแต่ช่วงที่มีการเจรจาใหม่ๆแล้วนะครับทัพเรือคือออกตัวแรงมากเพราะว่าอยากจะเล่นด้วยนะเพราะเขมรไม่มาเล่นเลยมาเล่นไปแค่30นาทีแล้วก็กลับแบบนั้นมันไม่ควรนะครับมันน้อยเกินไปก็รอติดตามกันได้เลยนะครับแต่ก็ยังมีอีกหนึ่งพื้นที่นะครับเป็นพื้นที่แถวทัพเรือเหมือนกันครับแต่ว่าเป็นนาวิกโยธินตราดที่ล่าสุดครับออกมาเปิดเผยถึงกรณีคณะผู้สังเกตการอาเซียนของเขมรครับหลังจากก่อนหน้านี้เนี่ยผมก็ได้รายงานให้คุณผู้ชมทราบกันแล้วว่าเขมรมีการปลอมคณะผู้สังเกตการอาเซียนพร้อมกับจุดประทัดใส่ไทยเราใส่ร้ายไทยเราด้วยนะครับในบริเวณจังหวัดโพธิสัตว์ซึ่งตอนนี้ครับผู้บังคับหน่วยนาวิกโยธินนั้นออกมายืนยันอีกครั้งหนึ่งว่าฝ่ายกัมพูชาเป็นผู้สร้างสถานการณ์ขึ้นมาจริงๆในส่วนของเสียงปืนครับเป็นเพียงเสียงประทัด1นัดส่วนจะเป็นคณะผู้สังเกตการอาเซียนหรือว่า AOT จริงหรือไม่นั้นเนี่ยก็คงยังไม่ยืนยันในตอนนี้นะครับแต่ก็มีการตั้งข้อสงสัยว่าใช้ AOT จริงในการมาสร้างสถานการณ์หรือว่าอาจให้ทหารกัมพูชาเนี่ยแต่งกายคล้ายกับคณะ AOT เพื่อสร้างสถานการณ์ก็ได้อันนี้เราตั้งข้อสังเกตไว้ก่อนตั้งข้อสงสัยไว้ก่อนกับเขมรนะครับส่วนเกี่ยวกับการประท้วงเนี่ยแน่นอนว่าหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินตราดครับบอกว่าเฉยๆกับเรื่องนี้เรื่องเกี่ยวกับคณะ AOT แล้วก็การสร้างสถานการณ์ของเขมรเองนะครับเราก็ไม่จำเป็นต้องมีการประท้วงไปคือเราไม่ประท้วงเกี่ยวกับเรื่องนี้รอคืนทบเดียวเลยซึ่งก็ยังมีอัปเดตอีกเรื่องราวหนึ่งครับคือมีประเด็นออกมากับผู้สื่อข่าวเนี่ยได้ไปสอบถามกับผู้บังคับหน่วยนาวิกโยธินตราดนะครับถามว่ากัมพูชานั้นได้มีการนำกำลังหน่วยรบพิเศษหรือว่า BHQ มาประชิดชายแดนตราดบริเวณบ้านธรรมดาครับตรงข้ามบ้านชำรากจริงหรือไม่ซึ่งเรื่องนี้ก็มีการตอบว่าเป็นเรื่องปกติในพื้นที่ที่มีความขัดแย้งนะครับแล้วก็เป็นเรื่องปกติในการปฏิบัติทางทหารซึ่งเป็นการเตรียมความพร้อมปกติเลยแล้วเขมรเนี่ยอาจจะมีการสร้างข่าวขึ้นมาเพื่อให้ฝ่ายไทยเรากลัวแต่ว่าเราเองก็ไม่ได้สนใจเกี่ยวกับเรื่องนี้เลยเพราะตราดเองครับก็เตรียมพร้อมขั้นสูงสุดพร้อมที่จะรับมือสถานการณ์ตลอดเวลาไม่ได้เกรงกลัวอะไรเลยนอกจากนี้โอ้โหนี่เป็นผู้บังคับหน่วยนาวิกโยธินตราดนะครับที่ออกมาเปิดเผยหมดเปลือกการตอบแบบนี้เนี่ยมันก็อาจจะเป็นการสะพัดแล้วนะครับว่าเขมรมีการระดมรบพิเศษ BHQ เข้ามาประจำบริเวณแนวชายแดนจริงๆตรงข้ามบ้านชำรากหรือว่าติดกับบ้านธรรมดาของเขมรนะครับงานนี้ฮุนเซนจะมีการสร้างสถานการณ์อะไรหรือเปล่าเนี่ยเพราะว่าในโซนตราดก็เริ่มมาแล้วนะครับสถานการณ์อย่างที่แรกเลยเนี่ยก็เป็นนำคณะทูต AOT และก็จุดประทัดใส่ร้ายไทยเราแล้วมารอบนี้อีกครั้งหนึ่งเลยครับโอ้โหนำ BHQ มาประชิดเหมือนจะสร้างสถานการณ์อะไรสักอย่างหนึ่งแบบมีนัยสำคัญซึ่งพอเรารายงานแบบนี้ไปครับกลายเป็นว่าสำนักข่าวของเขมรอย่าง Fresh News ออกมารายงานเลยครับบอกว่า AOT นั้นเป็นของจริงและเหตุการณ์การใช้อาวุธต่อหน้า AOT เนี่ยฝ่ายไทยเราเป็นฝ่ายทำจริงซึ่งจะปกปิดความจริงอะไรไม่ได้อีกแล้วอันนี้เป็นสิ่งที่เขมรพาดหัวข่าวมาครับพาดมาแบบอย่างเวอร์เลยและในเนื้อหาครับก็บอกว่า AOT เนี่ยมีบทบาทติดตามการปฏิบัติตามสัญญากัวลาลัมเปอร์ตรวจสอบพื้นที่ชายแดนตรวจสอบเหตุการณ์การยิงปืนการเคลื่อนพลหรือว่าการระดมพลสื่อเขมรก็บอกนะครับดังนั้นเมื่อคณะ AOT ได้ยินเสียงอาวุธโดยตรงจากฝ่ายไทยไม่ใช่เพราะกัมพูชาเป็นผู้แจ้งแต่เพราะเป็นกลไกของอาเซียนและก็เห็นเหตุการณ์ด้วยตัวเองเขมรก็ยังยืนยันนะครับว่า AOT เป็นของจริงแล้วสื่อกัมพูชาก็ยังบอกว่าปัจจุบันเนี่ยไทยเราไม่สามารถแก้ตัวได้อีกต่อไปครับเพราะว่าการใช้อาวุธเกิดขึ้นตรงหน้า AOT ซึ่งเป็นกลไกสังเกตการของกลุ่มอาเซียนทั้งหมดไม่ใช่แค่กัมพูชาแล้วก็ยังมีการกดดัน AOT นะครับเขมรบอกว่าพวกเขาเนี่ยคาดหวังว่าคณะ AOT จะรายงานการละเมิดนี้ต่ออาเซียนและก็ประเทศที่เกี่ยวข้องอย่างเช่นสหรัฐอเมริกาเป็นต้นพูดถึงอาเซียนแต่ว่าเอาสหรัฐดึงสหรัฐมาเอี่ยวด้วยเลยแล้วก็บอกว่ามันจะกลายเป็นพยานหลักฐานที่ปฏิเสธไม่ได้ที่ไทยนั้นละเมิดสัญญาสันติภาพกัวลาลัมเปอร์อันนี้เป็นสิ่งที่เขมรแย้งออกมานะครับคือการที่แจ้งออกมามันก็ชัดเจนว่าเราเนี่ยมันมีหลักฐานนะครับเขมรไม่รู้เลยไงว่าเรามีหลักฐานว่าเราไม่ได้มีการยิงเลยแต่เป็นการจุดประทัดมากกว่าซึ่งก็ไม่รู้เหตุผลอะไรที่เราจะไปลั่นโป้งปั้งใส่เขมรไม่แค่หนึ่งนัดนะครับคือมันไม่ make sense กันมากๆกับการที่เขมรตีข่าวเขียนข่าวมาแบบนี้แต่เขาก็ยังยืนยันเขียนแบบนี้นะแล้วเขียนไม่ใช่แค่เขียนสำนักเดียวด้วยเขียนหมดทั้งประเทศนะครับเนื่องจากลูกสาวฮุนเซนคุมสื่ออยู่นะครับคือไม่มีอะไรต้องแปลกเลยที่การปล่อยข้อมูลเท็จของเขมรเนี่ยจะออกมาเป็นแบบนี้ซึ่งก็ยังไม่ได้มีเพียงแค่นี้จริงๆนะครับพอเขมรเขาได้เล่นข่าวเนี่ยมันไปเป็นขั้นเป็นตอนมากๆเพราะล่าสุดครับทูตของเขมรนั้นย่องเงียบฟ้องผอ. UN เจนีวาครับแล้วก็อ้างว่าทหารไทยเราลุกล้ำละเมิดอธิปไตยละเมิดสิทธิพลเรือนโอ้โหถือว่าไปเร็วมากๆนะครับคือตอนนี้เนี่ยเขมรมีการกล่าวหาไทยเราว่าเป็นผู้ทำให้สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาเนี่ยทวีความตึงเครียดเพิ่มขึ้นโดยมีการอ้างว่าไทยเรา ลุกล้ำเข้ามาในพื้นที่ของเขมรเองและก็ปิดล้อมหมู่บ้านบางแห่งดูครับสิ่งที่เขมรกล่าวไปและก็มีการบอกในบริเวณพื้นที่บ้านหนองยาแก้วนะครับคือส่งข่าวมั่วไปก่อนเลยบอกว่าไทยเราเนี่ยได้เปิดฉากโจมตีพลเรือนของเขมรในวันที่15พฤศจิกายนที่ผ่านมาแล้วยังไม่พอแค่นี้นะครับยังมีการกล่าวร้ายมากๆว่าทหารพรานไทยเรา7นายครับข่มขืนแรงงานกัมพูชาที่ข้ามแดนเข้ามาแล้วมีการเรียกร้องให้สหประชาชาติหรือว่า UN เนี่ยเข้ามาติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดและก็เข้ามาสังเกตการณ์ในการแก้ไขความขัดแย้งอย่างสันติวิธีด้วยโอ้โหนี่เป็นสิ่งที่เขมรครับอัปเดตแบบไม่น่าเชื่อนะว่าจะฟ้องแบบเอาเรื่องเท็จไปฟ้อง UN ด้วยไม่ธรรมดาจริงๆแต่ว่าเราเนี่ยก็ต้องมีข้อโต้แย้งนะครับผมเชื่อว่าไทยเรานำคณะทูตทหารทั้งหมด17ชาติลงพื้นที่แล้วเนี่ย UN คงไม่เชื่อข้อมูลของเขมรเพียงฝ่ายเดียวนะครับคงจะมาถามไถ่เราบ้างแหละว่าเรื่องจริงเป็นยังไงถามทูตทหารทั้งหมด17ชาติเนี่ยว่าเรื่องจริงมันเป็นยังไงแล้วก็น่าจะรู้ความจริงซึ่งเขมรจะเอาความเท็จเนี่ยไปสู่เวทีโลกไม่ได้นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันอีกเรื่องราวหนึ่งนะครับมาพูดถึงความคืบหน้าในการปักหลักปักหมุดเขตแดนกันบ้างฟังเรื่องเครียดแล้วก็กดดันกันมาเยอะเรามาพูดถึงเรื่องนี้กันโดยความคืบหน้าล่าสุดวันที่20พฤศจิกายนเลยนะครับมีการรังวัด GPS หมุดควบคุมเนี่ยดำเนินการได้ทั้งหมด16จุดนะครับบินโดรนถ่ายภาพดำเนินการได้ระยะทาง 1,600 เมตรซึ่งก็มีอุปสรรคสภาพทางอากาศนะครับก็คือลมพัดเนี่ยค่อนข้างแรงส่งผลให้เมื่อโดรนขึ้นบินเนี่ยโดรนจะอยู่นิ่งโดยอัตโนมัติเลยแล้วก็เราต้องมีการเคลียร์พื้นที่ก่อนเพราะว่ากังวลว่าพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยยังมีทุ่นระเบิดที่ฝังอยู่รอบด้านซึ่งก็ได้ทั้งหมดเนี่ย16จุดกับระยะทาง 1,600 เมตรวันพรุ่งนี้ก็จะดำเนินการต่อนะครับแต่ว่าทางกัมพูชาเนี่ยก็ได้ให้ความร่วมมือในการสำรวจและใช้โดรนลำเดียวกันในการบินสำรวจด้วยอันนี้เขมรแย้งไม่ได้นะครับเพราะว่าเหตุผลไม่พอที่จะแย้งถึงแม้ว่าจะมีการบอกว่าเฮ้ยมันมีการยิงปะทะกันที่บ้านหนองยาแก้วนะแต่ก็ไม่ใช่เหตุผลที่จะมาแย้งไทยเรานะครับก็เลยยอมทำตามแบบยอมจำนนแต่ยังมีอีกเรื่องราวหนึ่งครับที่ผมอยากจะเล่ามากๆและก็เป็นข่าวดังครึกโครมจริงๆเพราะล่าสุดเวียดนามเอาจริงครับเดินหน้าถมทะเลสร้างถนนเชื่อมเกาะเตียนไฮ47 กิโลเมตรนะครับแล้วก็สอบปิดตายทางออกฟูนันเตโชของเขมรที่บอกว่าเป็นเมกะโปรเจกต์กลายเป็นว่าไม่กล้าหือไม่กล้าอือกับฝั่งเวียดนามซึ่งโบ๊ะแตกจนได้นะครับกล้าหือแต่กับไทยแต่กับฝั่งเวียดนามเนี่ยไม่กล้าหือโดยเฉพาะทางทะเลโดยรายงานล่าสุดนะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ยมีความเคลื่อนไหวที่น่าจับตามองและก็สะใจเป็นพิเศษบริเวณแนวชายแดนทางทะเลระหว่างเวียดนามกับกัมพูชาเองซึ่งก็มีการเผยแพร่ภาพและก็วิดีโอออกมานะครับแสดงเห็นถึงเครื่องจักรหนักทั้งแบ็คโฮรถบรรทุกของเวียดนามที่กำลังเร่งดำเนินการถมดินเพื่อสร้างถนนเชื่อมต่อระหว่างแผ่นดินใหญ่จังหวัดฮาเตียนกับเกาะเตียนไฮโดยรวมระยะทางแล้วเนี่ย47 กิโลเมตรนะครับซึ่งโครงการถนนดังกล่าวเนี่ยถูกวิเคราะห์ว่าเป็นยุทธศาสตร์สำคัญของเวียดนามเลยที่อาจจะส่งผลกระทบโดยตรงต่อโครงการฟูนันเตโชของกัมพูชาที่เป็นเมกะโปรเจกต์มูลค่า 1.7 พันล้านดอลลาร์หรือว่า 60,000 ล้านบาทที่เขมรนั้นหวังว่า จะใช้เป็นเส้นทางโลจิสติกหลักเพื่อลดการพึ่งพาเวียดนามและก็กระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก่อนหน้านี้ครับเวียดนามก็เหมือนเคยมีความกังวลนะว่าคลองดังกล่าวเนี่ยจะส่งผลกระทบทางเดินน้ำอาจทำให้น้ำท่วมเวียดนามโดยทันทีแต่ฝ่ายกัมพูชาก็ยังคงเดินหน้าโครงการต่อนะครับเวียดนามก็เลยดำเนินการโครงการถนนเชื่อมเกาะแนวถนนดังกล่าวครับเปรียบเสมือนเขื่อนที่ขวางหน้าอ่าวทางออกของคลองฟูนันเตโชของเขมรเลยคือเขมรสร้างคลองเสร็จเนี่ยทางเข้าก็มีน้อยทางออกก็มีน้อยเวียดนามแสบมากๆนะครับแล้วที่ร้ายที่สุดเนี่ยมันจะเหลือเพียงช่องทางเดียวให้กับเขมรอยู่หนึ่งทางเท่านั้นนะครับก็คือทางฝั่งน่านน้ำไทยซึ่งแน่นอนแหละมันส่งผลกระทบต่อเรือขนส่งสินค้าขนาดใหญ่ที่ไม่สามารถผ่านได้หรือว่าหากผ่านได้เนี่ยก็ต้องเดินเรืออ้อมเป็นระยะทางไกลนะครับอาจจะสิ้นเปลืองทั้งเวลาและพลังงานซึ่งก็อาจจะทำให้ความคุ้มค่าของโครงการนี้ของเขมรเนี่ยลดลงถึงขั้นวิกฤตเลยพอมันไม่คุ้มแล้วเนี่ยหลายๆโครงการหลายๆเอกชนยักษ์ใหญ่เขาก็ไม่มาลงที่เขมรนะครับกลายเป็นว่าสถานการณ์ดังกล่าวเนี่ยมันสร้างความไม่พอใจให้กับชาวกัมพูชาจำนวนมากเลยนะครับก็มีการวิพากษ์วิจารณ์กันออกมาว่ารัฐบาลฮุนเซนอ่อนแอครับที่ปล่อยให้เกิดสถานการณ์เช่นนี้กับเกาะเตียนไฮประกอบกับมีข่าวความขัดแย้งอื่นๆด้วยนะครับกรณีลวนลามผู้หญิงผู้ต้องหาชาวเวียดนามทำให้รัฐบาลกัมพูชาเนี่ยถูกโจมตีอย่างหนักโอ้โหนี่ก็เป็นสิ่งที่เวียดนามครับจัดหนักจัดเต็มของแท้แล้วของแท้จริงๆเลยนะการสร้างถนนตัดแนวทะเลแบบนี้เนี่ยมันกลายเป็นต่อไปอนาคตจะไม่ให้ความร่วมมือกับเขมรแล้วกับทางทะเลคือตัดขาดกันไปเลยเพราะว่าส่วนหนึ่งเลยครับเวียดนามเขาก็เล็งมาตั้งนมนานเลยนะเขาก็บอกว่าอย่าสร้างเลยคลองฟูนันเตโชเพราะมาส่งผลกระทบต่อเวียดนามโดยตรงเลยทางด้านสิ่งแวดล้อมและก็ด้านอะไรต่างๆนานาบวกกับการไหลของน้ำนะครับและความมั่นคงทางยุทธศาสตร์เนี่ยเวียดนามก็เคยเรียกร้องให้กัมพูชาเนี่ยเปิดเผยข้อมูลการประเมินผลกระทบอย่างเป็นทางการแต่เขมรไม่มีการเปิดนะครับครั้งนี้เวียดนามรู้ทันเกมก็เลยสร้างถนนเชื่อมสะพานไปซะเลยปิดปากอ่าวทางออกกัมพูชาครับแล้วหากกัมพูชาไม่ต้องการพึ่งพาเวียดนามเนี่ยก็ต้องไปออกช่องแคบอีกทางหนึ่งที่ทะลุไปอ่าวไทยแต่ว่าเรือบรรทุกสินค้าขนาดใหญ่เนี่ยมันจะผ่านไปไม่ได้แล้วไทยเราก็เหมือนลูกไก่อยู่ในกำมือเลยครับพอเขมรจะข้ามผ่านทางนั้นเนี่ยมันมีอะไรเราปิดคลองปิดปากอ่าวของเราปั๊บก็จบเลยนะครับเรียกว่าฮุนเซนตอนนี้ตายอย่างเขียดเลยครับกลายเป็นเจอของจริงอย่างเวียดนามเนี่ยอะไรก็มาแย้งไม่ได้แล้วปะทะกับไทยอยู่ดีๆกลายเป็นว่าเวียดนามแย่งซีนไปซะเลยอ่ะเรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นความสะใจอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ดูแล้วยังไงก็ตายครับฮุนเซนคือเจองานหนักมากนะโดยเฉพาะการปิดปากอ่าวทางทะเลเนี่ยแล้วมาส่งผลกระทบต่อคลองฟูนันเตโชที่จีนมาลงทุนด้วยซึ่งก็ยังมีหน้านะครับขนกำลัง BHQ มาประชิดชายแดนไทยของเราก็ต้องรอติดตามอัปเดตกันหลังจากนี้นะครับบริเวณโซนจังหวัดตราดเนี่ยผมเชื่อว่ามันจะมีอะไรที่เขมรอาจจะก่อความวุ่นวายหรือว่าก่อกวนยั่วยุเราอีกสักรอบหนึ่งก็เป็นได้ยังไงรอติดตามเฝ้าระวังกันได้เลยนะครับเอาละในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชมชอบการอัปเดตเรื่องราวแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยแล้วเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย